สวัสดีค่ะทุกคนคะแนนนะคะ วันนี้คะแนนจะมาพูดถึงกรมธรรม์สุขภาพ First Class เล่มเดียวจบ ไม่ไม่ป่วยก็ใช้สิทธิ์ได้ค่ะ My First Class Healthcare แผนคุ้มครองสุขภาพในระดับ First Class มีด้วยกัน สอง แผนย่อยนะคะ หนึ่ง ก็คือแผน Beyond Platinum วงเงินคุ้มครองถึง หนึ่งร้อย ล้านบาทต่อปี สอง แผน Platinum วงเงินคุ้มครองสูงสุด แปดสิบ ล้านบาทต่อปี ดูแลคุณยังไงถึงเรียกว่าในระดับ First Class คุ้มค่าในระดับ First Class แม้คุณไม่ป่วย คุณก็ยังไปรักษาและใช้บริการได้ทั้งโรงพยาบาลในเครือ บี ดี เอ็ม เอส ทั่วประเทศนะคะ สี่สิบเจ็ด สาขา และในประเทศไทยและในประเทศกัมพูชาค่ะ ถามว่าโรงพยาบาลอื่นใช้ได้ไหม ใช้ได้ค่ะ แต่เงื่อนไขเป็นไปตามกรมธรรม์นะคะ คะแนนจะมาเปรียบเทียบความเหมือนกันระหว่างสองกรมธรรม์นี้ว่ามีความเหมือนกันโดยใช้หลักการค่าใช้จ่ายเป็นหลักนะคะ โดยยึดว่าจ่ายตามจริงทางของทั้งสองแผนนี้มีความเหมือนกันยังไงบ้าง เป็นไปตามชาร์ตนี้เลยค่ะ ค่ารักษาพยาบาลผู้ป่วยใน ไอ ซี ยู ค่าปรึกษาแพทย์เฉพาะโรค ค่าศัลยกรรมตกแต่งจากมะเร็งและอุบัติเหตุ ค่าแผนผ่าตัดผู้ป่วยนอก ค่ารักษาพยาบาลอุบัติเหตุภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ค่าเอ็กซเรย์ ค่าแลบ สามสิบ วันก่อนเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาล ค่าเคมีบำบัด ค่าตรวจวินิจฉัยจากรังสีสำหรับโรคมะเร็ง ค่าล้างไต และจุดเด่นที่คะแนนคิดว่าน่าสนใจมากเลยก็คือค่ารักษาโรคทางจิตเวช สองแสน บาทต่อปี ตลอดสัญญาไม่เกิน สี่แสน บาท ซึ่งเท่าที่รักเท่าที่ศึกษามานะคะ แผน แผนคุ้มครองสุขภาพอื่นๆเนี่ยไม่มีตัวนี้เลย ดังนั้นเนี่ยจึงเป็นจุดที่น่าสนใจมากสำหรับสองแผนนี้เลยค่ะ สำหรับความแตกต่างระหว่างสองแผนนี้นะคะ Beyond Platinum กับ Platinum เนี่ยแตกต่างกันยังไงบ้าง อันแรกเลยนะคะ เป็นไปตามชาร์ตเลยค่ะ ผู้ป่วยในนอนโรงพยาบาลค่าห้องของ Beyond Platinum จ่ายที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทต่อวันนะคะ แผน Platinum แค่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อวันค่ะ ค่าตรวจสุขภาพรวมอยู่ในกรมธรรม์แล้วนะคะ ก็คืออยู่ที่สำหรับแผน Beyond Platinum เนี่ยก็คือ สองหมื่น บาท แต่ของ Platinum เนี่ยต้องซื้อเพิ่มค่ะ โอ พี ดี ดับเบิลยู เอฟ ซี พี ค่ะ ก็คือใช้ได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ค่าฉีดวัคซีน หนึ่งแสน บาทสำหรับ Beyond Platinum ห้าหมื่น บาทสำหรับแผน Platinum ค่าตรวจทันตกรรม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ของ Platinum เนี่ยต้องซื้อเพิ่มเช่นกันค่ะ ดี วี เอ็ม เอฟ ซี พี ค่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทค่ะ ค่าตรวจสายตา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับแผน Beyond Platinum นะคะ สำหรับแผน Platinum ไม่คุ้มครองค่ะ คลอดบุตรธรรมดา ก็เป็นไปตามชาร์ตเลยนะคะ แต่สำหรับแผน Platinum เนี่ยไม่คุ้มครองเลยค่ะ รับประกันตั้งแต่อายุเท่าไหร่กันบ้าง สำหรับแผน Beyond Platinum เนี่ย เริ่มซื้อได้ตั้งแต่ หก ขวบถึง เจ็ดสิบ ปี ต่ออายุได้ถึง แปดสิบสี่ ปี แต่สำหรับแผน Platinum หนึ่ง เดือน หนึ่ง วันถึง เจ็ดสิบ ปี ต่ออายุได้ถึง แปดสิบสี่ ปีค่ะ แต่ว่ามีเงื่อนไขนิดนึงนะคะว่าสำหรับแผน Platinum เนี่ย น้องที่อายุ หนึ่ง เดือน หนึ่ง วันถึง ห้า ขวบเนี่ย คุณพ่อคุณแม่ที่เป็นผู้ชำระเบี้ยต้องสมัครแผน First Class นี้ด้วยเหมือนกันนะคะ น้องถึงจะสามารถซื้อกรมธรรม์นี้ได้ค่ะ ซื้อกับสัญญาหลักอะไรได้บ้าง แบบประกันที่เบี้ย หนึ่งแสน บาทขึ้นไปสามารถซื้อ กรมธรรม์สุขภาพเพิ่มเติมตัวนี้ได้หมดเลยนะคะ แต่พิเศษ เนื่องจากว่าทั้งสองเบี้ยเนี่ย ทั้งสองกรมธรรม์เนี่ย เบี้ยค่อนข้างสูง ทาง Allianz เลยมีสัญญาหลักร้อย ที่จ่ายแค่หลักร้อยก็สามารถซื้ออนุสัญญาตัวสุขภาพสองอันนี้ได้ ก็คือ อยุธยาชั่วระยะเวลานะคะ ที่วงเงิน ห้าหมื่น บาท แผนแพลตินัมก็สามารถซื้อเพิ่มได้แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ